วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำคันนี้เลยเป็นตัวนี้นะคะ Commuter Auto V เต็มของแต่งเป็นแสนนะคะ คันนี้นะจะเป็นตัว Toyota Commuter ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้มาในราคาพิเศษนะคะ เพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้นะปี สองพันสิบสี่ แถมได้ที่สำคัญไปเลยก็คือเกียร์ออโต้นะคะทุกคน มาดูกันเลยว่าเจ้าคันนี้มีอะไรดีนี่เลย ตัวยางนะคะ ถ้าเป็นตัวยางของ Toyota Commuter โดยตรงอ่ะ มันจะเป็นล้อกระทะที่มีฝาครอบเนาะแต่ตัวเนี้ยยางก็ยังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กกันเลยทีเดียว นี่นะคะ มีมาให้ครบหมดเลยนะคะ ประตูของตัวรถตู้นะคะ รถตู้นะคะไม่เหมือนเวนจูรี่ เวนจูรี่จะมีประตูสองฝั่งถูกไหม แต่อันเนี้ยถ้าเป็นตัว Commuter จะมีประตูแค่ฝั่งเดียว ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ได้ประตูดูดมาด้วย มาในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่บอกว่าแต่ง VIP เต็มนะคะ แต่งเต็มยันฝาท้ายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หุ้มหนังมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีเบจแล้วก็สกรีนโลโก้โตโยต้ามาให้ด้วย ตัวนี้มีแอร์บัสมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีลำโพงด้านหลังมาก็คือชุดคาราโอเกะอะไรพร้อมเลย ตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวกระแตพาไปดูด้านในกันค่ะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเก่าติดมาให้นะคะ จะเป็นตัวจอ Android เลยเนาะแล้วก็นี่เลยมีรีโมทควบคุมนะคะ ระบบด้านหลังให้ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ระบบไฟมีให้หมดเลย และนี่เลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะปี สองพันสิบสี่ แต่เลขไมล์เพียงแค่แสนสองน้อยมากนะคะ บอกเลยเฉลี่ยปีละหมื่นถึงสองหมื่นโลเอง มีทีวีมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยแต่ง VIP มาเต็มตรงนี้นะคะ จะมีกล่องนะคะ มีไฟโชว์ออกมาด้วยที่ว่าเขาเรียกไฟ Welcome Light นะคะ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็สามารถวางของได้จิปาถะที่ แต่งยันที่บังแดด เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างเลยนะคะ แอร์ด้านหน้าจะมีมาให้สี่จุดนะคะ แล้วก็มีตัวลำโพงมาให้ด้วยที่ด้านกาบตัวรถนะ ปุ่มควบคุมไฟนะคะ จะอยู่ด้านนี้หมดเลย แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ของตัวทีวี แต่ว่าตัวทีวีจะอยู่ทางห้องโดยสาร เดี๋ยวกระแตพาไปดูห้องโดยสารกันต่อค่ะ มาในส่วนของด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ คันนี้หรูหรามาก มานั่งแล้วได้ feel ผู้บริหารเลยอะเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะ คันนี้ดูตัวแอร์เขานะคะ ออกแบบมาเหมือนตัวบนเครื่องบินเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก แล้วตัวเบาะนะคะ จะเป็นตัวเบาะ VIP ใหญ่นะคะ ที่นั่งนะคะจะเป็นสอง สอง สามนะ คู่หน้าสอง คู่กลางสอง แล้วก็คู่หลังสามนะคะ นี่เลยตัวระบบเบาะนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ตัวรางนะ สามารถเลื่อนได้นะคะ แต่ว่าปุ่มเลื่อนตัวเบาะจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็คือคันนี้ถ้าสมมติในกรณีที่แขกเรามาไม่เยอะมากอ่ะและอยากนั่งยืดขาสบายๆ แล้วก็สามารถเลื่อนเบาะไปด้านหลังได้นะคะ และด้านในตัวรถนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่แคบ ก็คือเดินได้นั่งได้ปกตินะคะ ตัวระบบเบาะก็คือปรับได้เหมือนกันหมดเลยอะที่รองน่องก็ระบบไฟฟ้านะคะ ตัวพักเบาะก็จะเป็นตัวไฟฟ้าเหมือนกันปรับซ้ายขวาเนาะ ตัวนี้นะคะสามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะคะ จะมีชุดเสริมอุปกรณ์อยู่ด้านหน้าตัวรถนะคะคันนี้ ตัวผ้าม่านเนี่ยก็คือแต่งมาเซตเดียวกันเลย และสำหรับรถตู้นะคะที่หลายๆคนกังวล เฮ้ย รถตู้ปี สองพันสิบสี่ ดอกเบี้ยจะแพงไหม ไม่แพงนะคะ นี่สำหรับคลิปนี้เลย กระแตให้ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หนึ่ง ปีนะ แถมให้โปรจุกๆไปอีกโปรหนึ่งเลยนะคะ ก็คือขับฟรี เก้าสิบ วัน ใครสนใจนะก็คือต้องรีบทักเข้ามาเลย เพราะว่าโปรเนี้ยมีจำนวนจำกัด และที่สำคัญนะ ใครที่อยากได้รถตู้นะคะ ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คัน ก็คือถ้าอยากได้ก็คือต้องรีบจับจองเข้ามา เพราะว่าเอารถเข้ามานะคะ รถขายไวมาก ใครอะที่อยากได้ก็คือต้องรีบโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ห้า ติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์กระแตพร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปได้เลย แล้วก็ใครที่อยากดูรถเพิ่มเติมนะ ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า แปดร้อย คันกันเลย สำหรับวันนี้กระแตขอฝากรถสวยๆไว้ให้พิจารณาด้วยนะคะ หรือถ้าอยากได้รถรุ่นอื่นก็ติดต่อมาได้เลยเสมอ บ๊ายบาย